คืองี้เว้ยท่านผู้ชมมันคืองี้เว้ยมันมี story ที่ยิ่งใหญ่เว้ยคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมชื่อคลิปแม่งเปลี่ยนเว้ยแม่งคือคุณไม่ได้ตาฝาดหรอกครับคุณเห็นอย่างนั้นจริงๆฮะคือมันมี story อย่างงี้เว้ยมันเป็น story ที่ยิ่งใหญ่มากเว้ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าแล้วกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยครับหลังจากที่ผมอัด Minecraft 1.10.2 เนี่ยครับผมนะฮะจากนั้นเนี่ยผมก็กะจะทำตอนที่2เว้ย คุณฟังไม่ผิดหรอกตอนที่2ผมกะจะทำตอนที่2ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับประเด็นคืออะไรรู้ไหมเกม crash ครับเอาอีฮาเพราะอย่างแรกก่อนครับ 1.10.2 เนี่ยยังรับ mod ได้ไม่ค่อยเยอะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากูเพิ่งรู้ว่า 1.7.10 แม่งรับ mod ได้เยอะกว่าอีเชี่ยกูซวยนะครับซวยเหี้ยๆเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมนะแม่งโคตรซวยเลยนะครับผมนะโอเคเราก็ คุณไม่ต้องตาฝาดแล้วครับถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากไอ้ 1.10.2 เลยแล้วกันครับกับ Minecraft 1.7.10 นะครับต่อจากอันเก่าเลยครับต่อจากอันเมื่อกี้เลยนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับฟังชื่อคลิปเปลี่ยนไปคุณไม่ต้องแปลกใจคือคุณไม่ได้ตาฝาดแต่แม่งอย่างนี้แหละครับถูกแล้วนะยังแหละโอเควันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ตอนที่2อีกเช่นเคยนะครับผมก็ไปลง mod เพิ่มเสริมมาเยอะพอสมควรนะครับจิ้งหรีดมึงบานเลยว่ะไอ้ห่านเอ้ย เดี๋ยวมันได้พันกูตายหมดโอ้ยไป ออกไปจิ้งหรีดเฮวหาอะไรเนี่ย แม่งกระโดดเป็นกบเลยฮะในชีวิตจริงแม่งกระโดดเป็นกบอยู่ไม่ใช่เหรอวะ คือวันนี้ผมก็จะมาบอกก่อนเว้ยคุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าผมหาของสร้างบ้านมาจากไหนยอมรับตรงๆว่าเสกของสร้างบ้านมาเว้ยแต่พวกของกินหาอะไรพวกนี้ผมหามาเองเว้ย นั่นแหละคือผมจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างฟาร์มไว้สักนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเว้ยนั่นแหละครับมันก็เลยแบบว่ากินหย่อนเวลาไปสักนิดนึงคือตอนที่2เนี่ยในตอนที่ผมอ่าน 1.10 1.10.2 เนี่ยนะครับนะคือผมอ่านได้ไปบางส่วนแหละแต่มันเกิดเกม crash ขึ้นมาเว้ยมัน crash ทั้งดุ้นเลยเว้ยคือสร้างฟาร์มสัตว์อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแม่งเกม crash ครับต่อมาเล่นไม่ได้ สวยสวยอะสวยสวยจริงๆกูไม่รู้ว่าจะมีภาค3ต่อไหมเนี่ยแม่งไอเกมแม่งจะ crash ไหมเนี่ยคือมันมีอาถรรพ์เว้ยเวลาผมเล่นเกมอะไรที่มันจริงจังและจริงใจนี่เว้ยมันจะมีอาถรรพ์เว้ยเกมนั้นจะพังทันทีเว้ยแม่งเอ้ยอาถรรพ์โยชิแมวกูนี่เลิกกันเป็นแมวได้ไหมแต่วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจหาแร่กันเว้ยสิ่งที่เรายังไม่มีตอนนี้คือแร่ครับผมถึงแม้ผมจะขุด สร้างโหมดสร้าง mod หรือสร้างเฮซากเศษของหาเพื่อมาสร้างบ้านเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่มีนั่นก็คือแร่เว้ยเพราะผมมีดาบหินดาบอะไรที่ผมไปขุดเอาเองมาได้นะเว้ยนะครับและตอนนี้เราก็จะไปลงดันเพื่อเอาแร่กันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าดันแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้ครับผมนะฮะบ้านไม่สวยไม่เป็นไรเว้ยคุณเน้นเพื่อความอยู่รอดเว้ย ดูครับมีทีวีมีหมดแล้วฮะตอนนี้แม่งเลยโอเคเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่จงตอนลงดันเลยแล้วกันครับโอเคขอตัดไม่เป็นการเสียเวลาตัดเลย กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับคือผมมีอะไรจะบอกเว้ยคือผมแม่งหา Dungeon ไม่เจอเว้ยผมเลยจะบอกว่าผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับเพื่อให้ตอนเช้าเราจะได้ออกหา dungeon ได้ง่ายกว่านี้นะครับต้องบอกก่อนครับว่า mod ที่ผมลงมาเนี่ยแม่งเอ้ยซอมบี้ skeleton โหดกว่าเดิมถึง2เท่าเลยนะฮะซึ่งไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัดตอนรุ่งเช้าเลยแล้วกันนะครับโอเคขอตัดเลยแล้วกันตัดเดี๋ยวนะคุณเอนเดอร์ครับคุณเอนเดอร์ครับนี่บ้านกูครับวายเหี้ยแล้ววาย มันไปไหนแล้ว กูตื่นมากูเจอ Enderman แม่งเอ้ย นี่มัน Blair Witch confirm นางคือ Blair Witch โอเคครับทุกคนครับก็มาถึงตรงดันหรือ dungeon หรือถ้ำนะฮะถ้ำเล็กๆน้อยๆที่เราต้องไปหาแร่กันนะครับผมนะต้องขออภัยที่ต้องตัดไปมาแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองนะครับโอ้โหไม่ได้เล็กน้อยแล้วแม่งลึกนะโอ้โห โอ้ย โอ้ยลึกไปปะเดียวโอ้ยมองหน้าหาพี่มึงต้องมามองโอ้โหลึกครับลึกไม่ได้ลึกธรรมดาลึกเลยครับลึกเข้าไปเลยครับโอ้โห แกะเอ้าจิบเอา เฮ้ยกูเปล่าฆ่าแกะแล้วเว้ยผมเปล่าผมไม่ได้ฆ่าจริงไหมพวกนายแกมันฆาตกรแหละกูเปล่า คืออย่างนี้เว้ยนะครับตอนเราตื่นนอนมาเนี่ยเราเจอ Enderman เลยเว้ยคืองงมากเลยเว้ยคือแบบ เดี๋ยวนะกูมีแขกรับเชิญด้วยเหรอวะ Enderman มาจากไหนวะแม่งเอ้ยกูงงมากเลยเข้าบ้านกูได้ไงวะคือตกใจคิดว่าแม่งจะมาขโมยบล็อกในบ้านเลยแต่ที่ไหนได้โอ้โหคือด้วยความที่ว่าไอตอนผมกลับไปบ้านเนี่ยเกิดฝนตกเว้ยทีนี้ก็นอนไปเว้ยก็ฝนหยุดตกพอดีเว้ยแล้ว Enderman ก็ warp มาอยู่พอดีเว้ยนะ ก็อย่างนั้นแหละนะแต่ถ้ำมันลึกโอ้โหแล้วเห็นไหมน่ะฟอสซิลน่ะ ฟอสซิลฮะโอ้โหแล้วกูจะลงยังไงเนี่ยแม่งเอ้ยกูนี่ จอห์นวิกเลยลงแบบจอห์นวิกไอ้ห่าได้ข่าวจอห์นวิก มันโฉดฆ่าล้างโคตรดีกว่าใครไปยิงหมาพี่แกวะกูถามหน่อยไอ้ห่านเว้ยมันต้องมีหลายคอมเมนต์นะมาคอมเมนต์แบบว่าทำไมพี่เล่นเกม Minecraft ไม่ค่อยดูสดใสเหมือนคนอื่นกูเคยสดใสด้วยเหรอวะกูเคยด้วยเหรอวะกูไม่เคยนะสดใสแค่ skin แมวโง่ๆเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย skin แมวเนี่ยไอ้ห่าไอ้สกูอีเดสกา คือก็ต้องเข้าใจว่าคนเราสไตล์การเล่นมันไม่เหมือนกันเว้ยนะฮะก็นั่นแหละครับผมก็พยายามหลีกเลี่ยงการเล่นแบบสไตล์แบบซ้ำๆซากๆนะครับผมนะถ้าคุณชอบแบบแนวเล่น Minecraft ได้บนแบบเนี้ยฮะแบบผมเนี่ยก็โอเคครับก็มาดูกันได้เลยฮะแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็แนวอื่นไม่เยอะแยะเชิญเลยครับเชิญเลยประตูทางออกอยู่นู่นครับ <laughs> ไม่ใช่โรงหนังไอ้ห่านไม่มีใครมาตอบมุกเลยนี่ครับซอมบี้ผมจะโหดขึ้นประมาณ2เท่าเพราะแม่งจะไม่โดนไฟไหม้ครับแม่งใส่เกราะหนามากมันเกราะอียิปต์ด้วยไอ้ห่านนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยใครยิงอุ้ยใครยิง sniper sniper เฮีย sniper sniper อยู่ไหนวะโอ้โหโอ้โหยิงมันแล้วยิงกลับครับยิงกลับไม่โกงครับมา โดนไหมเนี่ย เอ้ยมันโดนมันโดน ตรงไหม เนี่ยจะมาห้ากับโยชิ ฮิคะรุผู้นี้เมื่อกี้เสียงใครคนคางครับ คือบอกคืองี้เว้ยมันมี mod ตัวหนึ่งที่มันเป็น mod เหมือนอียิปต์ครับผมนะชุดเกราะอะไรพวกนี้ถ้าซอมบี้มันได้สวมใส่เนี่ยเวลามันออกเดินตอนมีแสงสว่างเนี่ยแม่งจะไม่โดนไฟไหม้เว้ยนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าแม่งโหดกว่า2เท่านั่นเองนะครับผมนะแม่งเราเจอเหล็กแล้วครับเราเจอเหล็กโอ้โหเหล็กอยู่นู่นฮะนี่ฮะอยู่นู่นอยู่นู่นแม่งเลย ชิบหายแล้วต้องเป็นนักปีนเขาที่ดีแล้วงานนี้ โอ้โหต้องกะระยะลงแบบนิ่มๆเกือบไปแล้ว โอ้โหข้างล่างนี่ creeper บานนะฮะเราไม่กล้าเสี่ยงครับไม่อยากเสี่ยงด้วยซ้ำไปนะท่านผู้ชมครับไม่อยากเสี่ยงด้วยซ้ำไปนะครับนะคือวันนี้เรากะเล่นแบบไม่ตายเว้ย <laughs> คือแม่งต้องบอกก่อนว่าซอมบี้โหด2เท่าแล้วกูจะรอดหรือเปล่าวะกูยังไม่รู้ตัวเลยฮะแม่งเอ้ยโอเคนะฮะเราก็ได้แร่มาเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็เรามีที่เก็บเขาเรียกว่าไออะไรวะเนี่ย นี่ฮะอ้าว ไม่ทันแล้วแหละมันคืออะไรวะ อ๋อ มันคือแร่อะไรวะอะดาเมนเทียมป่ะ ไม่รู้เรียกไงโอ้ก็เสียวตกมากเลยโอ้ยแม่งเออกลัวที่แบบนี้มากเลยเนี่ยคือไม่ได้กลัวเพราะหวาดเสียวด้วยกูกลัวตกตายเนี่ยแม่งก็สูงก็สูงครับแบ็คแมนก็อยู่โอ้โหอยู่กันครบเลย นะไปเรารีบขึ้นกันเถอะเราเอาแร่แค่นี้พออย่าโลภครับอย่าโลภคือเรารู้แล้วว่าตรงไหนมีแร่นะแล้วก็รีบขึ้นเถอะนะอย่ารอช้านะถ้ารอช้ากว่านี้นี่แบบ บอกเลยว่าจะอยู่ไม่เป็นสุขนะฮะบอกเลยว่าขึ้นสวรรค์แน่นอนมีเนื้อซอมบี้กินก็กินก่อนเลย นะรีบกิน ไม่ติดพิษด้วยเว้ยเฮ้ยเรามีเนื้อสตรอเบอรี่กินเถอะ งานนี้มันต้องกินของล้วนๆฮะ เอาเท่าไหร่ใส่หมดนะฮะคือจะเพิ่มแค่หนึ่งเพิ่มอะไรกูกินหมดอ่ะ กูยอม ปากท้องกูยอมเพื่อปากท้องของเราเว้ยนี่คือการเล่น Minecraft แบบ ดูดีนะไอ้ห่ากูต้องเสียบล็อก ไม้อัดใช่ไหมเนี่ย แกะเล็งดีๆครับขึ้นดีๆโอเคเราจะรีบขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหจะขึ้นยังไงเนี่ยฮะผมนี่ต้องต่อบันไดเอ้ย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 กูโลภแป๊บกูโลภแป๊บกูโลภแป๊บ โอ้โหกูยังด่าตัวเองอยู่แมปเลยบอกว่าอย่าโลภอย่าโลภไม่ห่างกูโลภซะนะโลภไม่ได้โลภธรรมดาโลภฐาน ไม่เงยโอเคฮะแล้วก็ได้เหล็กมากี่อันนะเดี๋ยวขอดูก่อน8 อันนะเดี๋ยวเอาก็ไปเอาไปเผานะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะขึ้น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 โอ้โหแล้วดูน้องแกะเราฮะ นะน้องแกะ masterpiece ของเรานะ โอเคเราจะทำต่อบันไดนะโอเคบันได ทำบันไดไปเรื่อยๆทำบันไดไปเรื่อยๆจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับถึงยังไอห่าติดดินให้กูขุดดินออกก่อน นี่ฮะเนยโอเคฮะแล้วก็น่าจะ นิดเดียวโอเค เรารอดนะฮะเรารอดแล้วฮะอุ้ยตรงนี้ มีองุ่นอยู่ด้วยเก็บก่อนเลยไปกลับบ้านเราฮะตอนนี้เราก็จะเอาแร่แหละพวกนี้เนี่ยไปเผากันครับเดี๋ยวผมขอตัดตอนถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับโอเคขอตัดเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านโดยสมบูรณ์แล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในบ้านแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเลือดก็ยังอยู่ดีไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับคุณจะสังเกตเลือดยังอยู่เท่าเดิมนะฮะยังอยู่เท่าเดิมนะครับโอเคของก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะผมก็จะพยายามจะเล่นไม่ตายแล้วกันนะครับผมนะฮะซอมบี้โหดกว่า2เท่านะครับอันตรายมากประตูไม่เปิดนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกไออลูมิเนียมไม่ใช่ adamantium นี่เขาเรียกว่าอลูมิเนียมนะฮะเมื่อกี้ผมอ่านผิดไงฮะกูแม่งมาอลูมิเนียม <laughs> โอเคผมจะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเอาปลูกไม่ได้ต้องติดหินครับเอาชิบหายแล้วไงมีที่ไหนปลูกบ้างไหม มีที่ปลูกไหม ปลูกไม่ได้ครับต้องปลูกบนหิน ต้องเรียกว่าหิน stone นะหิน stone ที่ เผาแล้วนะฮะตอนนี้เราไม่มีครับเดี๋ยวเราเอาหิน stone ไปเผาแล้วกันแล้วก็มาวางปลูกนะกันนะครับผมนะฮะตอนนี้เรามีเตาเผาเยอะแยะมากมายใช้เป็นประโยชน์เลยครับ เผาเลยครับสักส่วนหนึ่งนะครับเหล็กเราได้มา6อันนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมกะคิดว่านะว่าหลายคนต้องคิดสงสัยแน่นอนว่าแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยอัดคลิปเกม Minecraft เลยเว้ยแต่จู่ๆทำไมจู่ๆผมกะ มาอัพคลิป Minecraft ให้ดูกันอย่างที่ผมบอกไปเว้ยกูไม่มีเกมอัดไง <laughs> นะไม่มีเกมอัดถึงแม้จะมีช่วงฮาโลวีนเกมเราก็ตามที่เว้ยคุณรู้ไหมตังในบัญชีเนี่ยทั้งตู้มีอยู่30 บาทนะแม่งเอ้ยน้ำตาแทบไหลเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคเราได้เหล็กมาแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ เก็บไว้ก่อนสิครับเก็บไว้สิครับอย่าเพิ่งโลภใช้ฮะเก็บไว้ครับ ยังไม่จำเป็นตอนนี้ครับผมนะฮะเราเอาดอกไม้ที่เราไปตีมาทำเป็น หญ้าเมล็ดสีนะครับผมนะโอเคเราได้สีโอ้ยหลายสีเลยเนี่ยทั้งสีแดงสีเขียวสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มนะฮะนี่ครับเราได้ เขาเรียกว่ากูลืมแล้วเมื่อกี้กูเรียกว่าอะไรไปเนี่ย เขาเรียกว่า ลืมแล้วอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะครับ เราสามารถเอาไปเผาได้นะฮะแต่เรายังไม่เผานะครับเก็บไว้ก่อนนี่เป็นคอมพิวเตอร์นะฮะนี่เป็นเครื่องปริ้นนะครับมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะ ขี้ได้นะฮะ <laughs> ขี้ได้แต่เกมไม่ได้ยินเสียงหรอกครับเนี่ยผมขอเพิ่มเสียงก่อนนะฮะ มันจะได้ยินปะวะ โอเค เอา ไม่ได้ยินเว้ย ไม่ได้ยินเว้ย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเรายังไม่ปลดตอนนี้นะฮะแล้วเราจะรีบไปในจุดๆหนึ่งเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มค่ำแล้วครับเราจะไม่ออกข้างนอกในช่วงกลางคืนครับนะฮะถ้าไม่จำเป็นนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยตอนคืนถือว่าเป็นจุดที่เสี่ยงมากเลยสำหรับตอนนี้นะครับเพราะดูค่าความหิวของเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันเลยนะฮะโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูปลาที่ผมไปตกนะกันอุ้ย อ้าวมีพวกผักนะหญ้าผักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตีมันออกมาเราได้แตงกวาไม่ใช่แตงกวาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ดิจำไม่ได้ <laughs> นะฮะ โอเคครับเรามาดู อุ้ยเราได้ปลามาเยอะเลยเก็บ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 ฮะแล้วก็เอาปลาพวกนี้ครับไปทำกินสิครับรออะไร นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมได้เสกของมาเพื่อสร้างบ้านแล้วก็มาประพังชีวิตไว้สักส่วนหนึ่งนะครับนะแต่พวกแร่อะไรพวกนี้เรายังไม่มีครับนะยังไม่มีนะครับนะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากดูแบบเอาชีวิตรอดแบบ real time เลยเนี่ยก็ไปดูchannel อื่นดีกว่า channel นี้ครับเล่นแบบสไตล์แบบตัวเองครับผมนะนั่นแหละครับผมไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับผมเนี่ยอย่าคิดหวังว่าจะได้ดูแบบชีวิตรอดนะอย่าคิดไม่มีหวังหรอก นี่ปลาอะไรวิมันเป็นเอ้ยมันเป็นไอ้นี่ว่ะไอปลา ปลาไหลทะเลฮะโอ้โห ดูซิอุ้ยได้ slime ball มาโอ้โหเยี่ยมไปเลย แหมเยี่ยมไปเลยอุ้ยได้ปลากินเยอะเลยครับเนี่ยโอ้โหเยอะครับ ตรงนี้ มีถ้ำฮะ มี dungeon เล็กๆฮะ ไอ้นี่เป็นแร่อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ขุดเอามา ขุดมา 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 มันเป็นแร่อะไรเนี่ย กรวด แร่ติง แร่ติงนี่คือมันแร่อะไรวะ ไม่รู้จักเลยเว้ย แต่ขอเอาหินหน่อยแล้วกัน นะ คือตอนนี้เนี่ยนะครับนะฮะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีนะครับ คือตอนนี้เราอยากทำฟาร์มมาก แต่เรายังไม่มีแร่พร้อมที่จะทำฟาร์มเว้ย คือจริงๆผมแค่ตัดไม้แล้วก็ทำฟาร์มได้แล้วเว้ย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในเมื่อเรามีปลาเป็นอาหารแล้วใช่ไหมครับ แร่เนี่ยผมว่าจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเว้ย การที่เราจะมีแร่ในการเอาชีวิตรอดแบบนี้เนี่ย ในการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าแม่งยากมากเลยเว้ยนะครับ ถ้าเราขาดแร่หรือขาดอะไรต่างๆนานาในการประกอบชีวิตเนี่ยผมว่าแม่งยากครับ แม่งยากมาก กูเจอแม่มดแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย กูพูดอยู่ดีๆมึงมาหาพ่อมึงไงห่านเอ้ยอีห่าน โอเค อุ้ย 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 ใครปาอะไรมา ใครปาอะไรมา อุ้ย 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 ซิกแซก ซิกแซก อะไร อุ้ย มันปาพิษยา โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ปาพิษใส่ปักทอดรอเลยฮะ อุ้ย เราเจอแร่ครับ โอ้โห แร่เยอะเหมือนกัน อ้าว ตรงนี้ทะลุได้ครับ เอ้ย เสียงใคร โอ้โห รู้เลยเสียงใคร สไปดี้มังกี้ดีลูฟี่นะฮะ วงเล็บ ลูฟี่ <laughs> กูก็พูดชื่อเขาอยู่แมปเมื่อกี้ได้จะพูดจำทำไมเนี่ย โอ้ย นะ คือมันต้องแปลกใจเว้ยทำไมคลิปนี้มันตัดไปมาเว้ย คือผมขี้เกียจให้พวกคุณแบบว่า อึดอัดแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย มัน อืดเนี่ยมันยืดแปลกๆจนให้ง่วงอ่ะ ผมก็เลยแบบว่าโอเคตัดไปมานิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะเว้ย แปลกใจนี่ผมเนี่ยจะประหลาดมากเลย <laughs> โอเค แล้วก็เก็บแร่ประหลาดๆมาฮะ มันเป็นแร่อะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยเว้ย มันเป็นแร่มอสฮะ มันเป็นแร่มอสที่ผมเคยเล่นในเซิร์ฟเคนนะครับ เซิร์ฟเคนซอฟนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจว่าเซิร์ฟไหนนะ เซิร์ฟเคนซอฟนะครับ แต่ผมไม่เคย เนี่ย ผมยังเคยคิดอยู่ว่าไอ้แร่เนี่ย ไอ้เนี่ยที่ผมกำลังชี้อยู่เนี่ย มันเอาอะไรเผาวะ แม่งเอ้ย ผมไม่หาวิธีเผา แม่งหาไม่เจอเว้ย แม่งเอ้ย ตรงนี้มีทรายเว้ย แต่เราห่วงแร่มากกว่าครับ ห่วงแร่แล้วก็อาหาร คืออาหารตอนนี้เรากินปลาไปประทังชีวิตก่อนได้ครับผมนะ เรามี เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดักจับปลาครับผมนะ หรือว่าเน็ตนะกันนะครับ net fish นะครับนะ หรือ fish trap นั่นเองนะครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีนั่นนะ เอ้ย สรุปบ้านกูมีไหนไหมเนี่ย อ๋อ บ้านกูอยู่นู่นฮะ map Map point อันนี้ผมว่าลบออกเลยดีกว่าไม่มีค่านะครับ ลบออกไป โอเค เรียบร้อย done back to game นะ คือผมว่าหลายคนคิดว่าการที่จะทำ YouTube เนี่ย ผมว่าหลายคนคิดว่ามันต้องทำวันเดียวแล้วต้องดังแน่นอนครับ ไอ้นี่มันไม่ใช่เว้ย คุณลืมคิดแนวนี้ไปเลยเว้ย ลืมไปเลยครับ และอย่าคิดดีกว่าว่าคุณทำคลิปแบบ เอ้ย คลิปเดียวได้ดังปุ้งป้างเนี่ย แม่งไม่มีหรอกครับนะ แม่งไม่มีโอกาส1ในล้านคนที่จะทำคลิปเดียวได้ดังปุ้งป้างเนี่ย แม่งแทบจะไม่มีเลยเว้ย คนอื่นมันต้องแบบเริ่มมากากากก่อนเลยเว้ยแบบยังไม่มีใครรู้จักก่อนเลยเว้ย มันจะมีแบบมีผลงานในไงที่แบบเราทำไปเรื่อยๆแล้วแบบมันเข้าตาคนดูเยอะมากที่สุดเว้ย นั่นแหละครับไอ้คนพวกนั้นก็จะเริ่มรู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็เข้ามาติดตามคุณมากขึ้นเว้ยอ่ะอย่างสมมุติเนี่ยผมอยากขอถามคนดูหรือท่านผู้ชมเลยครับ ที่พวกคุณรู้จักผมมาได้เนี่ย เพราะอะไรครับ1แมวฮา2หรือ Five Nights Freddy ครับนั่นแหละครับ ผมอยากรู้คำตอบของคนดูครับว่าเนี่ยคุณรู้จักผมเพราะคลิปอะไรครับผมเนี่ยผมอยากรู้มากเลยเว้ย ส่วนใหญ่เนี่ยผมอาจจะเข้าใจว่ามาจากคลิปแมวฮาแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกเป็น Five Nights Freddy เว้ย แต่ผมอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์มากที่สุดของคนดูที่ดูคลิปผมเนี่ยนะครับหรือติดตามตั้งแต่ในยุคแรกๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ยติดตามผมในคลิปไหนมากที่สุดเว้ยนั่นแหละครับผมอยากได้คำตอบมากเลยเว้ยก็ช่วยเม้มตอบนะครับนะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ทำคลิปนะเพื่อจะได้อ่านคอมเมนต์ได้แบบลื่นใจหน่อยครับผมขี้เกียจเบื่อมาอ่านเมม1เมม2ครับผมคือไอ้พวกเนี้ยคือมันโดนสแปมหมดเลยเว้ยคือมันโดนสแปมแบบ auto ไงนะไม่ว่าคุณจะเมมว่า1ไงก็ตามทีเว้ยคุณก็จะโดนสแปมอยู่ดีเว้ยมันเป็นสแปมแบบ auto ครับผมได้ตั้งเอาไว้ครับผมนะ นั่นแหละครับนะฉะนั้นก็ คิดจะมาวิ่งแบบมาแบบแย่งชิงเมม1เมม2อะไรพวกนี้เนี่ยก็คงจะลาก่อยนะฮะลาก่อยอีอีนะครับนะฮะตรงนี้มีเกลือครับขุดเกลือมันเป็นแร่เกลือว่ะ <laughs> แร่เกลือหาง่ายมากเลยมันเป็น mod นะฮะไม่ใช่จาก Minecraft โดยตรงนะฮะมันเป็น mod นะฮะ <laughs> มันเป็น mod จากHeavy Craft เอ้ยHowlet Craft นะฮะไม่ได้ Heavy Craft ดิ Howlet Craft นะโอเคตรงนี้รู้สึกว่าเจอแต่วัวฮะคือแดนนี้มันมีแต่วัวกูไม่เข้าใจเลยเว้ยกูเกิดที่ดีๆก็ดีจริงๆนะเว้ยแต่กูไม่เคยเจอหมูเลยเว้ยกูเจอแต่วัวไอ้เชี่ยที่กูอยู่แดนคาวแรนนี่ไง <laughs> ไอ้ห่าเนยโอเคผมว่าน่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปปิดคลิปกันดีกว่าเว้ยผมว่าคลิปหน้าเนี่ยเราต้องคิดแล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะคืออย่างแรกเลยกูต้องไปหาวูฟกี้ครับคือคลิปก่อนกูจับวูฟกี้มาได้ไงแต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเกมแม่ง crash ครับชิบหายคือแม่งเจ๊งไงเกมแม่งเจ๊งครับไอ 1.10.2 เนี่ยคือมันรับ mod ได้ไม่ค่อยเยอะไงครับมันเจ๊งครับนะทีนี้ก็เลยมาหนีมาเล่น 1.10.2 เอ้ย 1.7.10 แทนเว้ยผมก็เลยอย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะนับ part เนี่ยต่อจาก part ไออันแรกเว้ย 2เนี่ยนับต่อกันเลยครับผมนะฮะคืออย่างที่ผมบอกไปเว้ยเกม Minecraft ผมไม่สนว่ามันจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามทีเว้ยแต่ถ้ามันเป็น Minecraft ผมก็โอเคจะเล่นเหมือนกันชื่อตอนเหมือนกันนั่นเองเว้ยนั่นแหละครับมันต้องแปลกใจเอาชิบหายของเต็มว่ะ กูจะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย ทิ้งตาสไปดี้มังกี้ดีลูฟี่ไปนะโอเคผมขอตัดตอนถึงบ้านเลยแล้วกันตัดเลย เอาละครับผมก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับนะฮะเลือดก็ยังเต็มนะฮะว่าผมเพิ่งกินปลาไปนะครับคุณสังเกตได้จากตอนที่ผมบอกว่าตัดไปแล้วมาตอนนี้ครับคุณจะเห็นได้ว่าปลาที่ผมได้ย่างไว้นะมันหายไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับเพราะผมกินเพื่อเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผมนะโอเคเข้าถึงเวลาที่ผมต้องจากกันไปกับ Minecraft 1.7.10 กับตอนที่ 2 นั่นเองนะครับนะฮะโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยกันนะครับถ้าคุณอยากให้ผมเล่นเกม Minecraft ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะมันขึ้นอยู่กับพวกคุณครับว่าคุณจะให้คลิป Minecraft Rating ของผมเนี่ยมันดีแค่ไหนครับโอเคถ้า Rating มันดีผมก็จะทยอยทำต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับหรือถ้าคุณชอบในสไตล์การเล่นเกมเล่นไปบ่นไปโดยไม่มีการพูดถึงหาเหวอะไรเลยนั่นเองนะครับผมก็โอเคสามารถมาสนับสนุนกันได้เลยนะครับผมนะฮะแต่ต้องบอกก่อนครับว่า channel นี้ไม่ได้เล่นเกม Minecraft เป็นหลักนะครับมาเล่นแค่แบบช่วงที่มันไม่มีเกมจะอัดนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับถ้าคุณอยากดู Minecraft ต่อไปอีกนะครับตอนที่3เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวก่อนเลยครับไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่กับผม Yoshi Hikaru ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนั่นเองนะครับไว้กันหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ไปดูหนังแล้วบ๊ายบาย คือท่านผู้ชมครับ นะคือว่านะครับสิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะครับ มัน ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มนุษย์หมาป่า werewolf ครับเฮ้ย น่ากลัว <laughs> มันไม่กล้าออกข้างนอกเลยเนี่ย โอ้โหเลือดตั้ง40โอ้โห จะสู้ดีไหมวะ โอ้ปิดคลิปเถอะกูไม่เอาแล้วกูไปนอนแล้วน่ากลัวเฮ้ยโอ้ยกูกลัวหมามนุษย์หมาป่าโอ้นอนนอนนอน นอน